จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อองค์กรลึกลับปล่อยปีศาจมาตามฆ่ากลุ่มวัยรุ่นที่กำลังลาพักร้อน พวกเขาจะเอาชีวิตรอดได้หรือไม่ฝากติดตามกันนะครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เราจะมาสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อว่า Cabin in the Woods แย่งตายทะลุตาย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เปิดมาที่ฉากแรกของเรื่อง มีเจ้าหน้าที่องค์กรลึกลับสองคน พูดคุยในเรื่องของงานของตน จนมีสาวคนหนึ่งเข้ามาทักว่า ตอนนี้ที่สต็อกโฮล์มเจ๊งแล้วนะ การทดลองที่นั่นไม่ประสบความสำเร็จ ตอนนี้เหลือแค่สาขาญี่ปุ่นกับที่นี่ที่ต้องทำให้สำเร็จไม่งั้น พวกเราจะซวยกันหมด ตัดภาพมายังบ้านสาวสวยคนหนึ่งนะครับ เธอมีชื่อว่าไดอาน่า เธอกำลังเก็บกระเป๋าเตรียมพร้อมไปเที่ยว จนเธอเปิดสมุดของเธอขึ้นมา มันเป็นภาพวาดแฟนเก่าของเขา เพื่อนก็เลยเข้ามาหาเขา เธอมีชื่อว่าจูน จูนบอกกับเธอว่าทิ้งไปได้แล้ว ผู้ชายแย่ๆแบบนั้นเนี่ยไม่ต้องจำหรอก ไดอาน่าตกใจกับสีผมใหม่ของเพื่อนเธอ มันดูสวยมากๆ เธอบอกว่าเคิร์ตต้องดีใจแน่ๆ เคิร์ตนักกีฬารูปหล่อกัปตันทีมรักบี้ ร่างโตแฟนของจูนก็เข้ามา และโยนบอลให้กับทั้งคู่ เพื่อเป็นการทักทายแต่ทั้งคู่ก็รับไม่ได้ บอลลอยออกหน้าต่าง แต่ก็มีคนรับได้นะครับอยู่ด้านล่าง แต่ก็เกือบถูกรถชน คนคนนั้นก็คือฮอลเดนคนอะไรชื่อเหมือนลูกชิ้นหมูฮอลเดนเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามา และเป็นสมาชิกทีมของเคิร์ตเคิร์ตชวนฮอลเดนมาเพราะว่าคิดว่าไดอาน่าอาจจะชอบอาจจะลืมแฟนเก่าได้ก็ได้ และเคิร์ตก็ได้แนะนำไดอาน่าไปว่าคุณลืมใส่กางเกงนะ หลังจากนั้นพวกเขาก็จัดของขึ้นรถไปเที่ยวตามปกติ และสมาชิกคนที่ห้าก็มาถึงมาพร้อมกับรถที่เต็มไปด้วยควันจากบ้องกัญชา ผู้ชายคนนั้นเดินลงมาพร้อมบ่นพึมพำว่าชาวบ้านแถวนี้กวนตีนชิบหาย ไม่หลบทางให้คนเมา เขามีชื่อว่ามาร์ตี้ตัวตลกประจำแก๊ง เคิร์ตได้มาห้ามมาร์ตี้ว่าห้ามพาบ้องกัญชาไปเด็ดขาด เราจะไปเที่ยวกันนะ ไม่ได้ไปเข้าคุก มาร์ตี้ก็ดูไม่สนใจนะครับ เดินออกมาพร้อมกับไปแซวจูนว่าไม่เจอกันนานแป๊บเดียวหัวงอกเร็วนะจูน พร้อมพับบ้องกัญชากลายเป็นแก้วเยติอัจฉริยะจริงๆ มาร์ตี้ดัดแปลงได้โคตร perfect และทั้งห้าคนนี้ก็เดินทางไปที่บ้านพักของคุณย่าที่คุณย่าเคยซื้อเอาไว้บนภูเขา มันเป็นสถานที่ที่ดีมากๆ มีแต่ป่าล้อมรอบ พร้อมด้วยทะเลสาบที่สวยงาม แต่ทุกการกระทำของพวกเขามีคนเฝ้ามองอยู่ และรายงานการเคลื่อนไหวของพวกเขาเป็นระยะระยะให้กับเจ้าหน้าที่องค์กรลึกลับให้ฟังตลอดทาง ตัดภาพมายังทั้งห้าคนนะครับพวกเขาเดินทางมาเรื่อยๆ ออกนอกเมืองจนพื้นที่ที่เขามาเนี่ยไม่มีสัญญาณ จี พี เอส พวกเขาเลยต้องไปแวะที่ปั๊มน้ำมันเพื่อเติมน้ำมันแล้วก็ถามทาง เมื่อถึงปั๊มน้ำมันข้างทางนะครับ สภาพปั๊มน้ำมันเนี่ยยังกับป่าช้า และก็มีป้ายเขียนระบุไว้ว่าปิด ฮอลเดนนะครับด้วยความที่เป็นสุภาพบุรุษได้เดินสำรวจร้าน หาว่ามีคนอยู่หรือไม่เพื่อถามทางฮอลเดนเข้าไปเดินสำรวจ แล้วก็เจอกับลุงคนหนึ่งลุงคนนั้นได้ตะเพิดฮอลเดนออกมา ด้วยกริยาท่าทางที่เสียมารยาทและก็สะทุนมากๆ ถ่มน้ำลายใส่พื้นต่อหน้าพวกเขา ลุงก็ได้มาลงมาเติมน้ำมันพร้อมบอกทางให้กับพวกเขาบอกว่าที่นั่นน่ะมีคนเข้าไปแต่ก็ไม่เดินกลับมา พร้อมกับดาทอทั้งห้าที่บุกรุกสถานที่ส่วนบุคคลของเขา และบอกว่าเส้นทางที่พวกนายจะไปอ่ะมีคนไปมากมายนะแต่ก็ไม่มีคนเดินกลับออกมาเส้นทางมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรผ่านอุโมงค์ไปก็เจอบ้านพักแล้วแต่ลุงตอบด้วยกริยาที่ไม่มีมารยาทเกือบจะโดนส้นตีนแล้วนะครับลุงแต่โฮเดนก็มาห้ามเอาไว้พวกเขาเดินทางกันต่อขึ้นบนภูเขาบรรยากาศร่มรื่นธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มีนกบินโชยแต่นกก็ชนกับอะไรบางอย่างซึ่งคาดว่าจะเป็นบาเรียทำให้เรารู้ว่าสถานที่ที่พวกเขาจะไปเนี่ยถูกปกคลุมด้วยอะไรบางอย่างพวกเขาเดินทางมาถึงบ้านหลังหนึ่งที่เคิร์ตคิดว่าน่าจะเป็นบ้านยายของเขาแต่ก็ไม่แน่ใจเพราะเขาไม่เคยมามาก่อนเป็นบ้านใจกลางป่าริมทะเลสาบดูวังเวงสภาพบ้านรกร้างแต่ก็พออยู่ได้พวกเขาเข้าห้องเพื่อเปลี่ยนชุดฮอลเดนสังเกตเห็นภาพติดผนังที่น่าสยดสยองเขาเลยดึงมันออกมาปรากฏว่าที่ผนังนั้นมันมีกระจกทางเดียวซึ่งสามารถมองเห็นอีกฝั่งได้แต่อีกฝั่งจะไม่เห็นเราจะเห็นได้แค่ภาพสะท้อนของตนเองฮอลเดนได้แต่มองไดอาน่าด้วยความน่ารักแต่ไดอาน่าไม่รู้ตัวเลยเธอถอดเสื้อผ้าเพื่อเปลี่ยนชุดฮอลเดนลังเลว่าจะบอกไดอาน่าดีหรือไม่จะดูดีไหมว่าจะบอกดีกว่าและในที่สุดฮอลเดนก็ตะโกนบอกไดอาน่าว่าอย่าเพิ่งถอดและเรียกทุกคนมาดูฮอลเดนของเราสุภาพบุรุษจริงๆตอนนี้มาร์ตี้เลยสันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นห้องสอบสวนก็ได้แต่ทุกคนก็ไม่ค่อยเชื่อมาร์ตี้เนื่องจากมาร์ตี้มันเมากัญชาอยู่ตลอดอยู่แล้วและพวกเขาก็ได้สำรวจบ้านว่ามีกระจกแบบนี้อีกไหมฮอลเดนสุภาพบุรุษพอเสนอที่จะสลับห้องกับไดอาน่าถึงจะแขวนรูปติดอย่างเดิมแต่เพื่อความสบายใจของไดอาน่านะสลับห้องกันดีกว่าไดอาน่าขอบคุณที่โฮเดนเป็นสุภาพบุรุษฮอเดนก็บอกไม่ต้องหรอกฉันยังผิดหวังเลยที่บอกเธอไปอย่างนั้นตอนนี้ความดีความชั่วในร่างกายของฉันกำลังตีกันอยู่นะฮอเดนกับไดอาน่าก็รู้ตัวดีว่าจูนกับเคิร์กำลังจับคู่พวกเขาให้อยู่ไดอาน่าก็เลยบอกไปว่าฉันไม่คิดจะมีแฟนนะแต่ก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับความเป็นสุภาพบุรุษของนายและแน่นอนครับทุกมุมทุกซอกในบ้านถูกติดตั้งกล้องเอาไว้ทุกอย่างถูกถ่ายทอดสดเอาไว้ให้พวกเขาดูและก็มีเจ้าหน้าที่ขององค์กรลับสั่งการพวกเขาอยู่โดยการปล่อยละอองสารเคมีลงไปในอากาศเพื่อให้พวกเขาทั้งห้าเกิดอารมณ์ตามที่องค์กรต้องการและลุงที่ปั๊มน้ำมันก็เป็นหนึ่งในองค์กรนั้นด้วยตอนนี้พวกเขาทั้งห้าคนได้รับยาสารเคมีโดยไม่รู้ตัวผ่านอากาศที่พวกเขาหายใจและทั้งองค์กรลึกลับเองก็มีการเดิมพันว่าพวกเขาทั้งห้าเนี่ยจะตายเพราะอะไรอย่างสนุกสนานถึงพวกเขาจะเป็นคนบงการทุกอย่างเอาไว้แต่เด็กทั้งห้าจะเลือกเองว่าจะตายยังไงในห้องใต้ดินคืนนี้เขากำหนดเกมทุกอย่างตั้งแต่แรกทั้งสถานที่สภาพอากาศสภาพแวดล้อมฮอร์โมนแม้แต่อุณหภูมิแต่ไม่ได้กำหนดวิธีตายซึ่งเด็กๆต้องเป็นคนเลือกจากห้องใต้ดินคืนนี้ตัดภาพมายังเด็กๆก็เล่นน้ำอย่างสนุกสนานฉลองปาร์ตี้ตามภาษาวัยรุ่นตกดึกพวกเขาเล่นเกมถามหรือกล้ามาร์ตี้ที่กำลังเมากัญชานึกสนุกให้จูนไปจูบปากกวางมูสด้วยความเมาของเขาแต่กวางมูสที่ติดผนังอยู่มันไม่ใช่กวางมูสมันคือหมาป่า มาร์ตี้ของเราเนี่ยเมาได้ตลอดจริงๆ จูนรับคำท้าเนื่องจากเป็นสาวที่ร่านอยู่แล้ว ก็เลยเดินเข้าไปหาหมาป่าอย่างช้าๆ ช้าๆ พูดคุยกับหัวหมาป่าแล้วก็เล้าโลมหัวหมาป่า พร้อมจูบไปยังหัวหมาป่าอย่างสยิวกิ้ว บรรยากาศเฮฮาสนุกกันใหญ่ และทันใดนั้นเหตุการณ์ก็ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ประตูทางเข้าไปห้องใต้ดินก็เปิดออกเองอย่างปริศนา พวกเขาตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ก็เลยลองไปสำรวจห้องใต้ดินข้างล่าง จูนนึกสนุกท้าให้ไดอาน่าลงไปข้างล่าง เธอก็รับคำท้าเดินลงไปในห้องที่มืดมิด มีข้าวของมากมายกระจัดกระจายอยู่ในห้องใต้ดินแห่งนี้ มีทั้งภาพเจ้าของบ้าน เครื่องมือช่างของจิปาถะทั่วไป เธอตกใจกับภาพสะท้อนตัวเองในกระจก และร้องกรีดลั่นออกมาทำให้ทุกคนลงมาข้างล่าง และในห้องนี้มีของเก่าแก่มากมาย แต่ละคนก็ดูสนใจพวกมันไปมากๆ พวกเขาพากันสำรวจวัตถุต่างๆ เคิร์ตเล่นหอยสังกับรูบิกทรงกลมที่น่าแปลกประหลาด ฮอลเดนก็เปิดกล่องดนตรีนักบัลเล่มองมันด้วยความใจจดใจจ่อ ส่วนมาร์ตี้สนใจเทปหนังยุคเก่า เขาก็เลยสังเกตหนังอยากรู้ว่าเป็นหนังอะไรกันแน่ จูนดูจะชอบสร้อยคออันหนึ่งที่อยู่บนหุ่นชุดแต่งงาน ส่วนไดอาน่า ไดอาน่าได้อ่านไดอารี่อันหนึ่งและเรียกทุกคนมาดู ไดอารี่อันนั้นเป็นของแอนนา เพเชียสบัตเนอร์ บันทึกเอาไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม มีใจความว่าพ่อศรัทธาต่อบางอย่าง และทำพิธีเชือดนักท่องเที่ยวอย่างทรมาน การแล่เนื้อสดๆทำให้เป้าของพ่อฉันตุง ฉันคงเป็นแบบเขาไม่ได้ ฉันได้ค้นพบวิธีที่จะช่วยครอบครัวของฉัน จากคัมภีร์โบราณ แขนของฉันถูกฟันขาดและถูกกัดกิน ทว่าบันทึกนี้จะช่วยฉัน หากมีคนเชื่อและยอมอ่านคาถาปลุกวิญญาณ ให้เราคืนชีพและตอบแทนความเจ็บปวด จากนั้นก็เป็นคาถาภาษาละติน ซึ่งมาร์ตี้ไม่ยอมให้ไดอาน่าอ่าน แต่ในขณะนั้นพวกเขาถูกสารเคมีปล่อยทางอากาศ ทำให้พวกเขามีความกล้าและก็ฮึกเหิม ทำให้ไดอาน่าตัดสินใจอ่านคาถา จนท่องคาถาเสร็จที่นอกบ้าน มีซอมบี้ครอบครัวบัตเนอร์ตื่นขึ้นจากพื้นดินทีละตัวทีละตัว ตัดภาพมายังที่องค์กรลึกลับ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งอธิบายกับพนักงานบริษัทว่ามันคือของจริง มันเป็นสิ่งตกค้างจากยุคเก่า ถูกสร้างขึ้นโดยหลายสิ่ง ทั้งอสุรกาย เวทมนต์ เทพเจ้า ปีศาจ และยังมีอีกมากมายที่อยู่ในคอก พนักงานบริษัทพูดว่าเขาเสียใจที่เคิร์ตไม่ยอมเป่าเปลือกหอย ไม่งั้นน่ะจะได้เห็นนางเงือกอาละวาด สรุปก็คือการอ่านหนังสือของไดอาน่าเป็นการเลือกว่าพวกเขาจะตายด้วยอะไรที่องค์กรได้เซตเอาไว้เรียบร้อยแล้ว อย่างเช่น ถ้าเคิร์ตเป่าหอยสัง สิ่งมีชีวิตที่จะฆ่าพวกเขาก็คือนางเงือก ถ้าเจมนำสร้อยมาสวมคอ วิญญาณเจ้าสาวก็จะตื่นขึ้นมาตามล่าพวกเขา ตัดภาพมายังทั้งห้ายังสนุกสนานกันต่อ จูนทำหน้าที่เป็นโคโยตี้ประจำงาน เคิร์ตเองก็เอาแต่เมาไม้ดื่มเบียร์ไป ฮอเดนกับไดอาน่าก็มองจูนด้วยความตะลึงและก็งงเพื่อนเป็นอะไรกันแน่ ส่วนมาร์ตี้ก็เป็นเช่นเคยครับเมากับกัญชา พร้อมกับปล่อยมุกตลกต่างๆ ให้บรรยากาศมันครึกครื้นมากขึ้น เคิร์ตที่เมาได้ที่ได้ชักชวนจูนแฟนของเธอไปปัมปะรัมปัมปัมตามปกติที่เธอทำเป็นประจำ แต่ครั้งนี้มันนอกสถานที่ ตัดภาพมายังมาร์ตี้ เขาได้มาพูดคุยกับไดอาน่า เขาคิดว่าที่นี่มันแปลกๆ จูนทำตัวแปลกๆ เป็นเซเลบเจ้าปัญหา และเคิร์ตก็มีนิสัยหวงก้างข่มคนตั้งแต่เมื่อไหร่ มาร์ตี้งงว่ามันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแน่ แต่ไดอาน่าบอกว่าพวกเขาก็แค่เมานะพวกเขามาเวียไม่มีอะไรหรอก แต่ทว่ามาร์ตี้ก็ยังแปลกๆอยู่ดี ถึงจะเมาก็ตาม มาร์ตี้ได้พูดว่าพวกเราอาจจะถูกชักใยโดยอะไรบางอย่างก็ได้ จากอะไรสักอย่าง เช่นลำไยไง ลำไยชักใยพวกเรา ไดอาน่าก็ไม่สนใจคำพูดของมาร์ตี้เนื่องจากคิดว่ามาร์ตี้เมา และกลับไปพูดคุยกับโฮเดนต่อ โฮเดนพยายามอ่านไดอารี่ที่ไดอาน่าหยิบขึ้นมาจากห้องใต้ดิน เพราะว่าโฮเดนเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจและก็ฉลาดมากๆในการอ่านภาษาละติน ตัดภาพมายังเคทกับจูน พวกเขาได้มาเดินเล่นจ้ำจี้กันต่อในป่า เปลี่ยนบรรยากาศ และทางองค์กรลึกลับเองก็สร้างบรรยากาศที่นี่ให้เหมาะสมกับการซ้ำทั้งปล่อยหมอกที่มีสารเคมีกระตุ้นอารมณ์ ปรับแสงสลัวให้เข้ากับบรรยากาศ และเฝ้ามองพวกเขาอย่างใจจดใจจ่อ ในระหว่างที่จูนกำลังได้อารมณ์ เคิร์ตได้เล้าโลมอย่างช้าๆ ในขณะที่เคิร์ตกำลังจะฟาดค้อนโยเนียใส่จิมมี่ของเธอ ซอมบี้ก็ถือมีดเข้ามาแทงเข้าไปที่มือของจูน เคิร์ตพยายามสู้กับซอมบี้ตัวนั้น จนได้แผลที่ไหล่ ซอมบี้จับทั้งคู่เอาไว้ และทำการตัดคอจูนต่อหน้าต่อตาของเคิร์ต ตัดภาพมายังองค์กรลึกลับ พวกเขาเปิดประตูลับอันนึง และได้ดึงคันโยกบางอย่างทำให้กลไกทำงาน ปล่อยเลือดของจูน ลงแท่นพิธีบางอย่างที่ดูโบราณเอามากๆ กลับมาต่อกันที่มาร์ตี้ เขาได้ยินเสียงพูดแปลกๆ ก้องในหัวบอกว่าออกไปเดินเล่น เขาก็งงนะ แล้วก็พูดสวนไปว่า เห็นฉันเป็นหุ่นเชิดแล้วแกจะมาลำไยเอ้ยชักใยฉันเต้นแรงเต้นกายไม่ได้นะเว้ย ฉันเป็นนายของตัวเอง แต่ฉันกลัวนะ ฉันออกไปเดินเล่นดีกว่าก่อนจะออกจากบ้าน มาร์ตี้แอบมองโฮเดนกับไดอาน่าที่กำลังจูดกันอย่างดูดื่ม แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากนั้น มาร์ตี้เลยแซะทั้งคู่ไปว่าแอบดูตั้งนาน สุดท้ายไม่ได้ทำอะไร เฮ้อ นายเป้าตุงจะแตกอยู่แล้ว ถ้าเป็นฉันนะท้องไปแล้ว ก่อนที่จะออกไปมองดวงดาวบนท้องฟ้า เขาไม่รู้เลยว่ามีซอมบี้กำลังเดินเข้ามาหาเขาอยู่จากด้านหลัง แต่ทันใดนั้นเคิร์ตก็มาถึงก่อนชนซอมบี้เด็กนั้นล้มลงไปก่อนที่ทั้งคู่จะเข้าบ้านอย่างรวดเร็ว แต่อาน่าตกใจกับสภาพของเคิร์ตที่มีเลือดไหลนอง เลยถามถึงจูน เคิร์ตก็ตอบไปว่าจูนตายแล้ว และซอมบี้ก็มาส่งจูนถึงที่ แต่ส่งแค่หัวนะ ร่างกายไม่อยู่แล้ว พวกเขาตกใจกับหัวของจูนมากๆ และช่วยกันปิดประตู และแยกย้ายปิดหน้าต่างทุกห้อง เพื่อไม่ให้ซอมบี้ตัวอื่นเข้ามาในห้อง องค์กรลึกลับก็ทำการล็อกประตูให้พวกเขาอยู่ในห้องของแต่ละคนตามลำพัง ไม่สามารถออกไปไหนได้ ในห้องของมาร์ตี้ เขาซุ่มซ่ามชนไปโดนโคมไฟตก และได้เห็นกล้องที่แอบติดอยู่ ที่โคมไฟ เขาโล่งใจ คิดว่าตนเองอยู่ในรายการเรียลิตี้ แต่ก็ไม่นาน เขาถูกซอมบี้พุ่งเข้ามาจากทางหน้าต่าง และดึงเขาออกไปด้านนอก มาร์ตี้หยิบแก้วเยติขึ้นมา ขยายกลายเป็นบ้องกัญชาฟาดไปที่ซอมบี้ แต่มันก็ไม่เป็นผลอะไร และในที่สุดมาร์ตี้ก็ถูกซอมบี้ลากเข้าไปในหลุมลึกใต้ดิน จากนั้นเลือดก็ไหลนองลงแท่นบูชายัญเป็นรายที่สอง ทันทีที่เลือดไหลนองบนแท่นบูชายัญก็เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงสั่นสะเทือนไปหมด แรงสั่นสะเทือนทำให้กระเป๋าที่ยัดหน้าต่างในห้องของไดอาน่าตกลง ซอมบี้กำลังจะเข้ามาได้ เธอกรีดร้องด้านบ้านก็ทุบกระจกด้านเดียวที่อยู่บนฝาผนังมาช่วยเธอ และพาไดอาน่าเข้าไปในห้องของเขา และก็ยกเตียงในห้องมาปิดฝาผนังเอาไว้เพื่อไม่ให้ซอมบี้เข้ามาได้ เมื่อยกเตียงขึ้นมาแล้วพวกเขาก็เจอกับประตูห้องลึกลับที่อยู่ใต้เตียงในบ้านหลังนั้น พวกเขาไม่มีทางเลือกเลยต้องลงเข้าไปในห้องใต้ดิน ในห้องนั้นมีเตียงและก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่โบราณมากๆ คาดว่า จะเป็นห้องเชือดตามในไดอารี่ที่เธออ่านโฮเดนพยายามหาทางหนีต่อแต่ไม่ทันไรโฮเดนก็ถูกซอมบี้เกี่ยวจากด้านบนด้วยโซ่ที่ติดด้วยอุปกรณ์ปลายแหลมโฮเดนถูกดึงลอยไปบนอากาศแต่ไดอาน่าก็สามารถช่วยเขาลงมาได้เธอตัดสินใจใช้เหล็กแหลมแทงซอมบี้ทะลุหน้าแต่มันก็ยังไม่ตายเธอเลยกระหน่ำแทงจนมันนิ่งไปและทันใดนั้นเคิร์ตก็มาจากด้านหลังพวกเขาพากันออกไปจากหลุมนี้ขึ้นรถและขับรถกลับไปที่บ้านตัดภาพมายังองค์กรลึกลับตอนนี้พวกเขาทราบว่าสาขาโตเกียวทำภารกิจล้มเหลวเด็กๆสามารถปราบวิญญาณร้ายได้พิธีกรรมที่ญี่ปุ่นไม่สำเร็จรวมถึงสาขาอื่นๆด้วยเช่นมาดริดสต็อกโฮล์มไอริสเหลือแค่ที่นี่ที่เดียวแล้วเป็นความหวังสุดท้ายของโลกที่จะทำพิธีกรรมนี้ให้สำเร็จองค์กรได้สั่งให้ถล่มอุโมงค์ก่อนที่ทั้งสามคนจะหนีออกไปได้แต่ตอนนี้องค์กรลับวุ่นวายไปหมดเนื่องจากระเบิดไม่ทำงานถ้ำเลยไม่ปิดแผนกระเบิดไม่ตอบสนองสัญญาณตอนนี้ทั้งสามขับรถมาถึงอุโมงค์เข้าอุโมงค์ไปแค่นิดเดียวหลังจากนั้นก็ตู้มอุโมงค์ก็ระเบิดทำให้ภูเขาถูกแบ่งออกเป็นสองซีกเส้นทางถูกตัดออกไม่สามารถไปต่อได้พวกเขามีอุปกรณ์ปีนเขาแต่มันอยู่ที่บ้านไม่กล้ากลับไปเอาเคิร์ตเลยอาสาจะขี่มอเตอร์ไซค์วิบากข้ามไปและตามคนมาช่วยเขามั่นใจเพราะเขาเคยข้ามหลุมที่กว้างกว่านี้มาก่อนเขาจะทำให้ดีที่สุดเพื่อจูนเคิร์ตบิดมอเตอร์ไซค์ไปด้วยความเร็วสูงผสมกับความมั่นใจทะยานเข้าไปบนอากาศข้ามปากเหวแล้วก็ตู้มเข้าชนกับ barrier อย่างรุนแรงแล้วก็ตกลงเหวใต้เลือดของเคิร์ตได้ไหลลงมายังแท่นบูชายัญเป็นรายที่สามไดอาน่าที่เห็นภาพดังนั้นก็ได้แต่ร้องไห้และก็นึกถึงคำที่มาร์ตินพูดว่าพวกเราถูกชักใยเอาไว้หมดแล้วโฮเดนที่ยังมั่นใจว่าสามารถเอาชีวิตรอดออกมาได้ด้วยชวนไดอาน่าขึ้นรถไปขับรถกลับทางเดิมและบอกว่าจะขับเลยบ้านไปขับรถไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอถนนใหญ่แต่ไดอาน่าก็มั่นใจว่าพวกเขาไม่สามารถออกจากที่นี่ได้เพราะพวกเขาถูกชักใยเอาไว้ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ไม่สามารถออกจากบริเวณนี้ได้เนื่องจากมี barrier ปกคลุมและทันใดนั้นก็มีซอมบี้มาแทงโฮเดนจากด้านหลังทำให้รถพลิกคว่ำตกลงไปในทะเลสาบไดอาน่าตะเกียกตะกายขึ้นมาจากน้ำนี้ออกมาได้ตัดภาพมายังองค์กรลึกลับตอนนี้พวกเขากำลังฉลองดีใจเนื่องจากพิธีบูชายัญเสร็จสมบูรณ์แล้วตายไปสี่แต่เงื่อนไขบอกว่าหญิงสาวบริสุทธิ์จะตายหรือไม่ตายก็ได้แต่ต้องทุกข์ทนทรมานซึ่งตอนนี้ไดอาน่าก็เป็นอยู่เขากำลังทุกข์ทนทรมานกับเหตุการณ์ที่เพื่อนสนิทและผู้ชายที่เขารักตายทั้งองค์กรเต้นรำสนุกสนานกันใหญ่จนมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมันเป็นโทรศัพท์จากเครื่องสีแดงซึ่งมันเป็นสายสำคัญจากเบื้องบนพวกเขาปิดเพลงทั้งหมดและก็รับสายปลายสายพูดว่าพิธีมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ตัวตลกยังไม่ตายเลือดที่ไหลลงแท่นบูชาไม่ใช่เลือดของตัวตลกทำให้เทพบรรพกาลพิโรธก่อให้เกิดแผ่นดินไหวก่อนหน้านี้ไงพวกเขาต้องสังหารตัวตลกให้ได้ก่อนที่เวลามันจะหมดและทันใดนั้นตัวตลกก็ปรากฏขึ้นบนจอนั่นก็คือมาร์ตี้มาร์ตี้ได้มาช่วยไดอาน่าจากซอมบี้และพาเธอลงหลุมที่ซอมบี้ลากเข้าไปก่อนหน้านี้ข้างใต้นั้นมันคือลิฟต์ซึ่งมาร์ตินก็ได้พบมันมาร์ตินรอดมาได้เนื่องจากต่อสู้กับซอมบี้และก็หั่นซอมบี้เป็นชิ้นๆจนเหลือแต่มือข้างเดียวมาร์ตินอธิบายให้ไดอาน่ารู้ว่าซอมบี้นี่เป็นผีจริงๆแต่มีคนปล่อยมันออกมาจากลิฟต์นี้ลิฟต์นี้ไม่มีปุ่มกดก็จริงแต่เขาสามารถขัดวงจรให้มันทำงานได้ และเหตุผลที่ระเบิดไม่ทำงานเป็นฝีมือของมาร์ตินนี่เองไดอาน่ากับมาร์ตินได้ตัดสินใจว่าจะลงไปข้างล่างถึงมันจะอันตรายแต่มันก็ดีกว่าอยู่ด้านบนที่มีแต่ซอมบี้เขาอยากรู้ว่าข้างใต้นี้มีอะไรกันแน่ตัดภาพมายังองค์กรลึกลับพวกเขาได้สแกนสมองของมาร์ตินคิดว่าทำไมมาร์ตินไม่ตายเกิดอะไรขึ้นกับมาร์ตินผลก็พบว่ามาร์ตินสูบกัญชาเป็นประจำทำให้สมองของเขามีภูมิต้านทานจากสารเคมีที่มาจากนอกร่างกายมาร์ตินกับไดอาน่าลงลิฟต์มายังด้านล่างที่สำนักงานองค์กรลึกลับก่อนที่จะถึงตัวองค์กรพวกเขาได้เห็นกับสภาพที่เก็บสิ่งมีชีวิตประหลาดต่างๆทั้งปีศาจอสุรกายสัตว์ประหลาดผีร้ายต่างๆอยู่ในกรงทำให้ไดอาน่ารู้ว่าเธอเป็นคนเลือกซอมบี้นั้นมาฆ่าพวกเธอเธอเลือกที่จะอ่านไดอารี่ที่ชั้นใต้ดินและตอนนี้องค์กรก็รู้แล้วว่าพวกเขาลงมาพวกเขาเลยส่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาจับตัวมาร์ตินเพื่อทำพิธีให้สำเร็จแต่ไดอาน่าจะรอดหรือไม่รอดก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่บุกมาหามาร์ตินแล้วก็จะพาตัวมาร์ตินไปแต่มือของซอมบี้ได้จับขาเจ้าหน้าที่เอาไว้ทำให้มาร์ตินมีโอกาสในการต่อสู้และหนีออกไปได้พร้อมกับไดอาน่าไดอาน่ากับมาร์ตินได้มาหลบซ่อนที่ศูนย์บัญชาการคุกแห่งนี้และพวกเขาก็ตัดสินใจปล่อยสัตว์ร้ายทุกอย่างออกมาจากกรงมีทั้งเมดูซ่ามนุษย์หมาป่าผีนานาชนิดมาทำร้ายเจ้าหน้าที่ในองค์กรแห่งนี้จนตายเป็นราบคาบต่อมามาร์ตินกับไดอาน่ารู้ดีว่าถ้าเดินไปยังเส้นทางแห่งนี้เขาไม่สามารถออกไปได้เขาเลยออกไปทางผนังที่ถูกกระแทกโดยสัตว์บางชนิดได้เดินออกไปชั้นใต้ดินลงไปเรื่อยๆจนไปพบกับแท่นพิธีกรรมตอนนี้สภาพองค์กรเต็มไปด้วยคราบเลือดเนื่องจากปีศาจที่ถูกปล่อยออกมาได้ฆ่าชีวิตคนในองค์กรไปทั้งหมดแล้วเหลือแค่ไม่กี่คนที่ยังมีชีวิตรอดไดอาน่ากับมาร์ตินก็สงสัยว่าเขาอยู่ในสถานที่อะไรกันแน่ไดอาน่าเลยสังเกตว่าแท่นหินพวกนี้มีรูปคนอยู่ห้าคนซึ่งมันตรงกับพวกเขาที่มากันห้าคนและเพราะอะไรทำไมต้องเป็นพวกเขาที่ต้องบูชายันและบูชายันไปให้ใครทันใดนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏขึ้นอธิบายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าทำไมต้องเป็นพวกเขาทั้งห้าคนผู้หญิงคนนั้นได้อธิบายไปว่าต้องมีคนอย่างน้อยห้าคนที่ต้องมาทำพิธีอย่างน้อยห้าคนมีเงื่อนไขว่า หนึ่ง ต้องเป็นเด็กผู้หญิงซึ่งเป็นผู้หญิงร่านอย่างจูน สอง ต้องเป็นผู้ชายที่เป็นนักกีฬาอย่างเคิร์ต สาม ต้องเป็นนักเรียนที่มีความสามารถอย่างโฮเดน สี่ ตัวตลกอย่างมาร์ตินและสุดท้ายหญิงสาวพรหมจรรย์นั่นก็คือไดอาน่าเธออธิบายว่าพวกเขาต้องทำพิธีนี้ไม่งั้นโลกนี้จะถูกสูญสลายโดยเทพบรรพกาลจะขึ้นมายึดครองโลกถ้าไม่ได้สิ่งบูชายัญและปกครองโลกทำลายมนุษย์ให้สิ้นซากไดอาน่าเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมหยิบปืนขึ้นมาเพื่อฆ่ามาร์ตี้แต่มาร์ตี้ก็บอกว่าเสียใจด้วยนะไดอาน่าและทันใดนั้นมนุษย์หมาป่าก็จู่โจมเข้ามาหาไดอาน่าจนไดอาน่าพลาดท่าเสียทีมาร์ตี้ก็ฉวยโอกาสนี้ในการทำร้ายหญิงสาวคนนั้นเพื่อเขาต้องการที่จะมีชีวิตรอดถ้าเขาไม่ฆ่าผู้หญิงคนนั้นแน่นอนองค์กรแห่งนี้ก็ต้องฆ่าเขาอยู่ดีจนผู้หญิงคนนั้นตกลงไปในเหวลึกมาร์ตี้ก็ได้มาพูดคุยกับไดอาน่า คิดว่าพวกเขาจะทำยังไงกันต่อดี ไดอาน่าก็อยู่ในสภาพที่ร่อแร่เต็มไปด้วยคราบเลือดใกล้จะตายเต็มที ส่วนมาร์ตี้ก็หมดแรงแล้วก็มีแผลบาดเจ็บไม่สามารถหนีต่อไปได้ พวกเขาก็คิดว่าพวกเราควรจะปลง คิดว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว บางทีโลกใบนี้อาจจะยกให้กับเทพบรรพกาลปกครองก็ได้ มนุษย์พอแล้วในการปกครอง มาร์ตินบอกว่านี่มันเป็นสุดสัปดาห์ที่น่าสนุกมากที่สุดเลย มันเป็นสิ่งที่น่าจดจำนะ พร้อมกับดูดกัญชาพร้อมกับไดอาน่า และทันใดนั้นพระอาทิตย์ก็ขึ้นมาเช้าพอดีทำให้พิธีกรรมหมดเวลาแล้ว มีมือยักษ์ของไททันโผล่ออกมาจากพื้นดินที่เขาอยู่ และทำลายทุกอย่างจนสิ้นซาก และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ คะแนนเต็ม สิบ และเช่นเคยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ